สวัสดีทุกท่าน ลูกแก๊สสวัสดี FC แล้ว สวัสดี FC ก่อนลูก หนูง่วงหรือยัง สวัสดีครับ FC ลูกแก๊สหายแล้วครับ ตอนลูกแก๊สบ่ได้ลงคลิป ลูกแก๊สบ่สำบาย เกือบแม่นบ่รอดติลูก แม่นบ่ บาดนี้ก็ไข้แล้วบาดนี้ หมอเอายาบำรุงให้ เอายาปฏิชีวนะ แม่นบ่ลูกแก๊ส ปลาไข้ไปบาดนี้ ไข้แล้ว ใส่บักกิ้งลิงแม่เบิ่ง <coughs> กิ้งลิง <coughs> ผู้ใดซื้อกิ้งลิงให้วะ นี่แม่ กิ้งลิงนี่ โว้ย บักหลาถ่ายเป็นเลือดว่าติ ถ่ายเป็นเลือดแล้วลูก หายแล้ว ผมหายแล้วครับ ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งแล้วบาดนี้ FC คิดฮอดลูกแก๊ส ไปเบิ่งบักเฮงดูบาดนี้ ใส่ โอ้ ของเล่นเพิ่นแม่เบิ่งได้พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย เล่นปานเด็กน้อย สารบักนั่นเด้ โอ้ บักเฮงเมียบ้านยายแล้ว บักเฮงเมียบ้านยายแล้ว ใส่สิงห์ทองเด้นอ สิงห์ทอง สิงห์ทองครับ พุ่นน่ะบักสิงห์ทอง สิงห์ทองสิได้อาบน้ำแล้วบาดนี้ บักหลาไปเล่นหลังบ้าน ดำปื้อๆ อยู่ ไปพี่น้องไปเบิ่งหมาดำ นี่แม่นเมียบ้านยายแล้วบุนี่ กินข้าวแล้วมันก็ไปพี่น้องเอ้ย หมาสองเฮียน อันนี้ก็สิเป็นบักน้ำเนาะจ้าเนาะนี่ หมากน้ำพี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหว หมากน้ำยายเก็บมาไว้ ถ้าต้มมันให้หมากินไหมพี่น้อง เทิงคนเทิงหมาล่ะ มื้อนี้อากาศก็ร้อนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ๋ย ฝนก็บ่ตกดอกจ้า ก็ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่เนาะจ้าเนาะ ที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะ ลูกแก๊สไหนลูกแก๊สอยู่ไหนลูก ลูกแก๊สมาลาพี่น้องก็เร็วใส่ล่ะ ใส่ล่ะบักแก๊สอยู่ใส่น้อบัดนี้น้อ โอ้พุ่น เอาบายบาย FC ก่อนแล้วลูกเร็ว บายบาย FC ก่อน บายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่นะคะ เอาบายบายก่อนลูก บายบาย ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บายบาย บาดเนี่ย บายบาย เร็วเร็ว เออ เพิ่นอยากนอนตาเพิ่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สุขกายสุขใจเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย บาดเนี่ย